การนวดให้ขาเรียวสวย ขั้นตอนที่หนึ่ง ดึงเนื้อบริเวณขาอ่อนด้านนอกขึ้นมาด้านบน ทำซ้ำทั้งหมด แปด ครั้ง ขั้นตอนที่สอง ใช้มือสองข้าง ดึงเนื้อขาอ่อนด้านในขึ้นมาแบบเดียวกัน เพื่อช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
Des oui, des non,
ขั้นตอนที่สาม ใช้นิ้วรีดหลังขาอ่อน จากหัวเข่าขึ้นไปโคนขาแรงๆ โดยใช้ปลายนิ้วทั้งสองมือกดไว้เพื่อให้ได้ผลมากขึ้น ทำซ้ำทั้งหมด แปด ครั้ง ขั้นตอนที่สี่ ใช้นิ้วสามนิ้ว บิดไขมันบริเวณต้นขา ออกแรงนวดไปในทางตรงกันข้าม ทำค้างไว้ สาม วินาที
Hmm.
เท่านี้ก็มีขาอ่อนที่ดูดีแล้วค่ะ
Hmm.